ชาวโปรตุเกสที่เข้ามาถึงกรุงศรีอยุธยาสมัยแรกๆได้เข้ามารับราชการเป็นทหารอาสาในกองทัพต่อเนื่องกันมาเพราะมีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนทั้งปืนใหญ่ปืนคาบชุดปืนคาบศิลา ทหารชาวโปรตุเกสได้ถ่ายทอดวิธีการใช้แก่ชาวสยามมีราชทินนามขุนนางไทยว่าอาสาฝรั่งและฝรั่งแม่นปืน ป้อมกำแพงเมืองต่างๆก็ปรับเปลี่ยนก่ออิฐถือปูนมั่นคงแข็งแรงตามเทคโนโลยีและยุทธวิธีการรบและป้องกัน แม้ภารกิจของทหารอาสาชาวโปรตุเกสจะหมดไป แต่จิตรกรไทยยังคงถ่ายทอดความทรงจำไว้ในภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งมีทหารฝรั่งปรากฏอยู่ในภาพเสมอ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน